จ้าทุกคน มื้อนี้แม่แก้วจ้า แม่แก้วสิมาผัดปลาดุกนะจ้า ผัดปลาดุกทอดกรอบนะจ้า ใส่มะเขือเปราะ ผัดปลาดุกพริกแกง ใส่มะเขือเปราะนี่มะเขือนะจ้าเนาะ มะเขือแม่หั่นไว้แล้วนะจ้า หั่นแบบแบนๆแน่นะจ้า บ่ บ่แม่นสิหั่นคือเฮาแกงกะทินะจ้าเนาะ ผัดใส่ปลาดุกทอดกรอบ นี่จ้ะ นี่จ้ะ หั่นแบบนี้เนาะ แล้วก็มีไอ้กระชาย กระชายฝอซอย กระชายซอย แล้วก็มีพริกนะจ้ะ มีพริกขี้หนูหั่น หั่นยาวนะจ้ะเนาะ หั่นซอย แล้วก็อันนี้พริกแกงจ้ะ ผัดพริกแกง นี่ปลาดุกทอดแล้วนะคะ ไม่ให้กรอบเกินไปนะคะ กรอบพอดี ทอดพอดี อันนี้ อันนี้โหระพา อันนี้ก็น้ำตาลทราย ครบแล้วจ้ะเนาะ มีปลาทอดกรอบ แล้วก็มีมะเขือเปราะ หั่น แล้วก็มีพริก มีพริกซอย แล้วก็มีกระชาย แล้วก็พริกแกงจ้า เรามาเริ่มกันเลยนะคะ มาดูกันเลย เปิด เปิดแก๊ส ปึ๊บ เปิดแก๊สกลางๆนะจ๊ะเนาะ ไฟกลางๆ แล้วก็เอาน้ำมันใส่ หยอดน้ำมันใส่ก่อน นี่จ้า น้ำมันใส่พอประมาณนะจ้า แล้วเราก็เอาพริกแกง พริกแกงนี่ลงมาผัด ผัดพริกแกงก่อนนะจ๊ะเนาะ ผัดพริกแกงก่อน ให้กระทะร้อนก่อนเนาะจ้ะเนาะ กระทะร้อนจักหน่อยก่อน <coughs> กระทะร้อนแล้วนะจ้า เอาพริกแกงลงจ้า พริกแกงลง เคี่ยวพริกก่อนนะจ้าเนาะ ผัดพริกก่อน ผัดพริกให้ขึ้นมันนะจ้า ให้ออกมันออกเอ่อแดงๆ ผัดให้ขึ้นมันก่อน ผัดพริกให้เหลือง ให้เหลืองให้หอมก่อนจ้า พริกแกง จ้า ผัดปลาดุกทอดกรอบ ผัดปลาดุกใส่มะเขือนะคะ ปลาดุกนี้ผัดได้ทุกอย่างนะคะ ผัดได้หลายแบบ ผัดปลาดุกกรอบต่างหากนะคะ อันนี้แม่ผัด แม่ผัดใส่มะเขือเปราะจ้า ทำขายนะคะ นี่ ส่ำนี้ก็พอนะจ้าเนาะ ส่ำนี้ก็พอ เราก็เอาปลาลงเลย นี่จ้ะ พอ อ้าว เอามะเขือลงก่อน เอามะเขือลงก่อนนะคะ เพราะมะเขือมันสุกยาก ปลาลงที่หลังจ้ะ ผัดมะเขือก่อน นี่ผัดมะเขือก่อน คนให้เข้ากันนะจ๊ะ ให้เข้ากับพริกแกง เข้ากับพริกแกงเลย เอากระชายลง กระชายนี่เอาลงก่อน มะเขือก็ได้นะจ๊ะเนาะ นี่ เอาลงก่อนมะเขือก็ได้ เอาลงพร้อมกันก็ได้จ้ะ ผัดเข้ากันเลย อืม ผัดเข้ากัน เอาเครื่องปรุงได้จ้า เครื่องปรุง อันนี้มีผงนัวแล้วก็มีเอ่อ รสดีนะคะ นี่ ผงนัวแล้วก็รสดี แล้วก็น้ำมันหอยลงไป จ้า น้ำปลา อย่าใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวเค็ม ชิมดูก่อน นี่น้ำมันเอ่อซีอิ๊วขาว จ้า อันนี้น้ำตาล น้ำตาลนะคะ ขาดบ่ได้คือน้ำตาลนะจ๊ะเนาะ ผัดปลาดุกต้องใส่น้ำตาลด้วย มันถึงจะอร่อย จ้า ผัดใส่กันไปเลย เอาน้ำสะอาดหยอดลงจังน้อยนะจ้า บ่ให้มันแห้ง น้ำกินเท่านี้แหละ หยอดลงนิดนึง เออ นี่ ผัดไปผัดมาให้มะเขือสุกสักหน่อย เดี๋ยวค่อยเอาปลาลงทีหลังนะคะ นี่จ้า ต้องใช้เวลาหน่อย นี่จ้า ใส่เวลาน้อยนึงนะจ้าเนาะ ผัดไปผัดมานะจ้าเนาะ ปล่อยให้มะเขือสุกนะจ้า มะเขือกระซ้ำนี่แหละจ้านี่ พอสุกพอไอ้ สุกพอดีนะจ้าเนาะ ยังบ่ทันได้สุกพอเอาได้ เราก็เอาปลาลงก่อนนะจ้า นี่ เอาปลาดุกใส่เลย ปลาดุกทอดกรอบใส่เลย อ่า นี่ คนใส่กัน ปล่อยไว้เนาะจ้าเนาะ ให้มะเขือสุกตืมจักหน่อย แล้วก็ให้เนื้อปลาซุยๆจักหน่อยนะจ้าเนาะ ให้ปลาดุก ให้ปลาดุกสุกสุก สุกกว่านี้ ไม่ให้แข็ง ให้ไม่ให้เนื้อปลาดุกแข็งนะคะ จ้า จ้า แบบนี้ แบบนี้ ใช้เวลาอีกนิดนึงจ้า ให้มะเขือสุกจักหน่อยก่อนเนาะจ้าเนาะ ผัดปลาดุกเฮาก็สุกแล้วนะจ้าเนาะ เอาโหระพาใส่เนาะจ้า พริกพริกที่หั่นไว้ ลงไปเลย โอ้ย น่ากินนะจ้าเนาะ แซ่บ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 เป็นตาแซ่บ อู้ย ผัดกินได้จ้าเด้อ ผัดขายก็ได้จ้า ขายดีขายดี ทำแบบแม่นี่แหละ อ่า แค่นี้เนาะจ้าเนาะ ผัดปลาดุกของเราก็สุกแล้ว จ้า นี่ สุกแล้วค่ะ ขอบคุณมากเลยจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้า ขอให้สุขภาพแข็งแรง ไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ สวัสดีจ้า